นี่นะคะใบหม่อน ได้มาจากข้างบ้าน <laughs> ไปขอกับเพื่อนบ้านมา ได้ลำต้นมาปลูกด้วย อันนี้เจ๊ก็จะเสียบไว้นะคะ เรามาหาเด็ดยอดกระถินกันค่ะ ไปต้มปลาร้า มีดอกแล้วด้วยนะคะ แค่นี้ก็พอเจ๊ต้มนิดเดียว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เช่นเดิมค่ะ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊จะพามาทำนี่เลย เจ๊จะมาต้มน้ำปลาร้า อร่อยอร่อยไว้ใส่ส้มตำ กินกันนะคะ จากปกติเจ๊ก็จะชอบซื้อน้ำปลาร้าขวดเนาะ แต่เมื่อสมัยก่อนๆเจ๊ก็เคยต้มค่ะ เราก็จะต้มไว้ตำส้มตำกันเอง แต่พอทุกวันนี้ มันก็จะพัฒนาขึ้นสะดวกขึ้นเนาะ เราก็จะซื้อน้ำปลาร้าขวดมากันง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราจะตำส้มตำหรือว่า ทำแกง แต่วันนี้ ก็จะเน้นตรงที่ว่าต้มน้ำปลาร้าไว้ตำส้มตำ ตำถั่วตำแตงก็ว่าไปเนาะ ส่วนประกอบของเราค่ะ ก็จะมีใบหม่อนนะคะ มีใบหม่อน มียอดกระถิน ใบเตยค่ะ แล้วก็ น้ำกระเทียมดองค่ะ นี่ก็ ปลาร้านะคะ ปลาร้าปลากระดีนะ เจ๊ซื้อมา1 โล ค่ะ น้ำปลาร้าโหน่ง1 โลนะคะ ก็รวมเป็น2 โลเนาะ อื่นๆก็จะมีน้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส กะปิค่ะ เจ๊ก็จะใช้แบบนี้เลยนะคะ ผงนัวค่ะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะไป ตั้งหม้อต้มนอกบ้านนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะแรงมาก เดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งหม้อต้มกันเลยนะคะ นอกบ้านกันนะคะ เตาถ่านพร้อมแล้ว เรามาเตรียมกันเลยค่ะ ต้มไม่เยอะเจ๊ก็จะใช้ กระทะนะคะ ไม่ต้องใช้หม้อเนาะ มันก็จะใส่ ปลาร้าปลากระดีลงไปก่อนนะคะ นี่ก็คือน้ำปลาร้าโหน่งค่ะ หรือว่าหัวเชื้อน้ำปลาร้าเนาะ หอมมากๆเลยนะคะปลาร้าโหน่งของเรา น้ำกระเทียมดองใส่ลงไปเลย ผงนัว ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราใส่ประมาณนี้เขาก็จะไม่ออกหวานนะคะ เพราะว่าเขาจะไปตัดความเค็มเนาะ นี่ค่ะ เจ๊ก็จะใส่กะปิประมาณนี้นะคะ เพื่อความนัวเนาะ ก็จะใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ ใบหม่อน ยอดกระถินค่ะ แล้วเราก็มารอให้เขาเดือดนะคะ โอ้เดือดเต็มที่เลยนะคะ ใบหม่อน ใบเตยยอดกระถิน สุกเต็มที่แล้วนะคะ กลิ่นออกหอมฉุยเลย เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะ ยกหม้อลง แล้วก็รอให้เขาเย็นถึงจะกรองนะคะทุกคน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลาร้ากรองแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนี้ พอเขาเย็นแล้วเจ๊ก็จะ ใส่ขวดนะคะ ใส่ขวด ไว้ ใส่ส้มตำกันนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยภารกิจต้มน้ำปลาร้าสไตล์เจ๊เกียวนะคะ เสร็จเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า